สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในแมตช์ special เนาะเรามา featuring กับช่อง ไม่ต้องเห็น <laughs> เราอยู่กับช่อง The Jeff Fry นะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักเราก็ไปรู้จักซะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแปะช่องให้นี่
เอ้ย
นี่ไงช่องขึ้นมาแล้วเห็นปะ
เอ้ย ไหนวะมามาเริ่มเลยดีกว่า
อ่ะ อืม อืม
เอ้ย
เริ่มก่อนนะเริ่มก่อนเริ่มก่อน
มาเริ่มก่อนเริ่มก่อน
นี่เราก็ โอ้โห เป็นมือที่โหดร้าย
เปลี่ยนของเร็ว
ทำไมช่องชอบพูดคำว่าโหดร้ายจังวะ
เพราะว่าโหดร้าย
<laughs> โหดร้าย เปลี่ยน เปลี่ยนมามือมือไม่ต่างจากเดิมเลยเว้ย
มันคือมือไงพี่มันไม่ใช่ขา
ขอกำหมัดซัดที่หน้าสักทีได้ปะ
อือ วันนี้เป็นเด็กอะไรพี่ภู
เด็กคีออสเบเกอร์ <laughs> ไอ้เดี๋ยว หลอน พี่พี่ว่าเราหลอนกันแล้วนะ
อ่ะตีสิบเอ็ด
มาดิวะ
อือชี้พลังแวน
เอ้ย ขี้โม้ วันเลยฮิวไปดิ
ได้ได้ได้อือเช็คโนทิก แฟนโจอือ เลือก
<laughs> ได้เข้าเอ้ยเข้าดิ
ดอพลังแวน
เฮ้ยมันดอพลังแวนเข้าเดินจั่ว
ผ่านเลย
เฮ้ยเราจะเล่นงี้จริงเหรอวะเรา
เอาดิ
เราเราจะเล่นงี้จริงเหรอวะ
เฮ้ย
เราเราจะเล่นงี้จริงเหรอวะ
มาพอตัว
เราจะเล่นงี้จริงเหรอวะ เราจะเล่นงี้จริงเหรอวะ
อุ้ยขอมือเลย
สิบเอ็ดดิ เราจะเล่นงี้จริงเหรอวะ
ได้ได้
ขี้พาวดิ
อุ้ย อะไรอ่ะเท่าไหร่
ขอหมื่น
ขอมือเลย
สิบแปดสองสามขอสองหมื่นเลยเอ๊ะอืมอืมอืมแบบว่าอืมนั่นแหละ
เฮ้ย เทิร์นจั่วเกียร์สองเกียร์ทิ
กวนจีแต่แรกอยู่แล้วเปล่าวะ
นึกว่าเจอไง อ่อนจริงอ่อนจริงอ่อนจริง
ตาล
ตาลแน่เลยไม่เป็นไร
เอามือออกยัง
อ๋อลืม
ขี้โกง
เฮ้ย
<laughs>
อะไรดีวะ นี่นะ จีจี
อืมปลาทิ้งปลาขว้าง
ข้าง
ข้างไหน
ข้างนี้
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 อะไร
ตาย
ได้ได้ได้นะแต่ยังก่อนวะ
ได้เลย
อุ้ยดอพลังแวน
เฮ้ยโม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 ขี้โมขี้โม
อุ้ย
พี่พี่รับไม่ได้กับการกระทำของเราอะ
เฮ้ยมาดี
มาดี สิบเอ็ดไปดิ
เท่าไหร่
ตายนะขวาพัน วัน
พีจี
ตายนะตายนะตายนะขอหมื่น
อะไรอะไร ปล่อยปล่อย
เฮ้ยรับเลยเหรอวะจบแล้ว
รับห้าห้าหยิบห้าเธอตัวอื้อ ไล่หนึ่งที
นี่เราจะได้เล่นดีๆไหมวะ
ไป แน่
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าคลิปสั้นเปล่าวะ
เฮ้ยเล่นลีนเหรอ
เออเล่นลินนะทำไม
ความสองนะกดเทคตัวนี้
ไม่ให้กดมองไม่เห็น
หงายตัวเองเฮ้ย
มองไม่เห็น
เล่นลิงจริงเล่นลิงจริง
เอาเด็กนี้ตัวเริ่มวานิลา
เฮ้ย ไม่ใช่ กดเทคตัวนี้นะ
เด็กเด็ก อ่าได้ได้ได้
สามบวกแวนสี่พันที่จั่ว
อ่าแวนความสองชุบไม่ใช่ชุบเรียกเกรดสามเกรดสองให้ติดจีเกนเนาะแล้วก็คนนี้เก็บเกรดสามชีแวนฮิตความจั่ว
ใช่ ใช่ ใช่
อืมนั่นแหละบวกสี่พันด้วยนะเท่มากเลย
มีแค่นี้แหละ
เอออะตีตีไม่เข้านะ ตีไม่เข้านะ
แวน
แว่นนะ
เออแวน
ไม่ให้อ่ะทำไมอ่ะ
แวน
ก็จีกะไปดิ
กาย
ล็อกคุ
บวกห้าพัน
เออแค่เดี๋ยวนะ
อันนี้สามห้า
ไม่ไม่ไม่แล้วก็พีจี พอดีพี่รวยมากพี่พี่รวยมากๆเลยแบบว่า
อืม
ตี
ได้นะ
ได้เลย
หนึ่งสองคิวเป็นไคเซอร์
อ่ะโซชาติไงเดม
โซชาร์จ หายแดม โนทิก
<laughs> ตีไม่เข้า
ผ่านผ่านผ่าน
เทิร์นจั่วสไตร์ จิมิกสามมาเล่นอะไรหนุ่มๆได้บ้างวะ
น้องสนใจ
อะไรไม่ได้
น้องสนใจ
<laughs> มันก็เล่นแต่ตัวนี้เปล่าวะ
ใช่ตัวนั้นเลยพี่
แต่มันแต่มันตามจีไงปะหรือว่าไง
ใช่ใช่ใช่
เทคฐาน
เอา
เลือกล็อกล็อกอย่างเดียวก็ได้ล็อกเราล็อกเขาก็ได้แล้วแต่
คอมือไม่เกินหนึ่ง
ใช่
ไม่คอ
โอเคโอ้โหแต่กินมาแตงไก่ไปเป็นเจ้าเจ้ากับเป็น
ไอ้นี่ ล็อก ล็อกตัวเองสักดีไหม อืมไม่ล็อกก็ได้
รู้สึกว่าถ้ามีหงายอยู่ใบหนึ่งมันจะชี้อย่างนี้แล้วมันอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
จะล่มอ่ะ จะล่มไหม
อย่างละใบ อ๋ออย่างละใบด้วย ล็อกเหรอวะไม่ล็อกเปลืองเปลืองเนาะ
เปลืองเปลือง
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เออเล่นยากจังอ่ะพระเจ้าเล่นไม่เป็นอ่ะเออ
อืมอืมอืม
เออเปล่าหรอกมันไม่มีตัวตี
อ่า
ตัวตีแล้วแบบล็อกแม่งปาทิ้งหมดแล้ว
กินอาบน้ำบ้างเปล่าลูก
ไม่ล็อกล็อกนี้ก็ได้ อ่ะแวนตีเลย
อาบน้ำบ้างหรือเปล่านะบิน อ๋ออาบดิ
การ์ดดีกว่าเอ้ยเอาแวนตีการ์ด
เดี๋ยวแวนกดทิกก่อนดิ พี่เลือกอย่างละใบใช่ไหมพี่ปลดล็อกสองใบได้ใช่ไหม
พี่ต้องชี้อย่างนี้ก่อน
อ๋อ
ชี้ชี้ตัวที่ล็อกชี้ตัวชี้ชี้
อ๋อปลดปลดสลับกัน
อ่าอย่างนั้น
แล้วก็พี่ก็ปลดเพิ่มเลขใช่ไหม
ใช่ ใช่เลือกแล้วก็ทำต่อได้ แล้วก็กลับตรงไหนอะตรงล็อกมั้ง
อาราบี้ได้
search search ฐานสองก็ได้ใช่ไหมล่ะไม่ไม่
ใช่ search ได้หมดเลย
ไม่จะ search ฐานหนึ่งอะทำไม
อืม อืมทำ
หล่อเท่
ทำได้แค่นี้เองเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวมันต้องจั่วกันปะ
ใช่เมื่อปลดล็อกจั่วหนึ่งก็เทคเกิดพร้อมกันแล้วแต่สับก่อนก็ได้เพราะเราหาเราหา
อ๋ออ๋ออืม
อ่ะพี่ก็จั่วใบหนึ่งอ่าสุดยอดไหม
กันไหม
กาดจ้า พีจีน
ไม่กัด
อุ้ยปักดีพีจี
<laughs> ขอข้าง ขี้โม ขอหมื่น
ขอหมื่นค่านั้นเท่าไหร่พี่
ขอ ขออีกหมื่นขอข้างละหมื่น
จีการ์ดใบแรกก่อน
อ่ะจีกัดใบแรก อย่าทำพี่เลยพอแล้วอย่า
เทคไม่กดอากาศโง่
ขออีกหมื่น
หมื่นเลย
หมื่นเลย
ให้หมื่นเลย
จบ turn soul blast double draw
แลนดอ
อุ้ยอุ้ยมือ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 
อุ้ย ตื้อใส่มือมือกี่ใบอะ
โอ้ยโอ้ยเต็มเลย กาดกาดหมดมือสไตล์หมดมือ
เอ้ย คิวความหนึ่ง หงายตัวเอง ไม่ได้มันได้เกรดสามจีทายการเดียน
เฮ้ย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 
แวน
ตีข้าง
แค่ตีแวน
เข้าเลย
ได้นะ
ได้เลย
โซชาร์จ หงายแดมแค่นี้แหละ
<laughs> จบแล้ว
กระจอยจริงผ่านเทิร์น
ปลดล็อก เอ๊ะจบแล้วนี่หว่า เอ๊ะยังนี่หว่ามือมันต้องมีเท่าไหร่วะ จวดนะ Final Turn ขอเทป่ะ
ไหวเหรอ
ฮะ
ไหวเหรอ
ไหว ไป
เออ
นี่ นายรู้จักคนนี้ไหม กดทาง
พอล็อกพอ อืม
ล็อกคนนี้เราเล่นล็อกล็อกคนเดียว พี่ขอโทษ
อืม
พี่พี่จะไม่กวนตีนเราอีกแล้ว
อืม
พี่สาบาน
ได้ตีแรง
อายอาย
ได้ตีเบ็ด อืออือ อือ
พอแล้ว
วันนี้ไปตลาดนู่นเดี๋ยวแล้ว
แต่กี้ลงมาเห็นล็อกเนาะเห็นรอบนึงเนาะ
ใช่บวกบวกสามพัน
skill พีจีเลย บาย
ใบแล้วก็ล็อกสองใบจวนหนึ่ง
ได้กินอย่างกับมันเตี๋ยกับมัน
จวนหนึ่ง
เห็นสาม
อ่าเห็นสาม
เฮ้ยเท่ว่ะ ไอพี่ว่าพี่ลืมทำอะไรอย่างนึงวะเชื่อพี่พี่โคตรโง่เลยวะ เออว่ะพี่ลืมวะพี่ขอโทษ
ลง
สาม วันเลยโหดร้ายมาก
เท่าไหร่
ขอหมื่น ล็อกหลังล็อกตามไงเดม
บวก
ชี้สาม
สามพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
บวกไปสามสิบ
เจ็ดเจ็ดบวกไปเจ็ดเจ็ดสาม เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด สามหมื่นแวน
ปล่อยตายมั้ง
<laughs> เฮ้ย ตาลเลยเหรอ
ตาลโอ้ยสกูเกะครับสกูเกะ
นี่นี่เดี๋ยวได้โชว์ได้โชว์เอ้ยเอ้ยเอ้ยขี้โมขี้โมขี้โม
ออนให้เฉยครับออนให้เฉยครับ
อ่อนอ่อนอ่อนให้เฉยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับออนให้
อ๋อ